ร้านนี้เป็นตำนานของชาวสามพรานแถวโรงเรียนนาคประสิทธิ์นี่เลยร้านอาหารตามสั่งร้านป้าเปียกหรือหลายคนรู้จักกันในนามของร้านแมวขายกันตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูกบอกเลยว่าใครไม่เคยกินถือว่าไม่ใช่คนสามพรานนะโว้ย
ร้านเล็กๆที่รสชาติโคตรเด็ดบอกเลยว่าอยู่แถวโรงเรียนนาคประสิทธิ์ผ่านมาแถวเนี้ยใครๆก็บอกว่าต้องมาลองร้านนี้เท่านั้นมีเมนูอะไรบ้างและจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
ว่าแล้วก็ให้พ่อค้าจัดมาให้สัก4เมนูเด็ดๆเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเริ่มกันที่เมนู basic แต่รสชาติไม่เบาเลยกับข้าวกะเพราหมูกรอบหมูกรอบทอดใหม่ๆหมูกรอบดังกรุบครับลั่นแบบไม่เกรงใจใครความเผ็ดนิดๆรสชาติโคตรถึงแบบไม่ต้องพึ่งพริกน้ำปลา
เป็นรสชาติที่เหมือนแม่ทำให้กินอร่อยเลย
ต่อด้วยเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าทุกคนถามหาเป็นประจำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เหนียวนุ่มผัดไฟแรงบอกเลยว่าหอมกระทะแบบสุดๆใส่หมูใส่ผักครบเครื่องไม่ต้องปรุงเพิ่มยังไงก็อร่อย
กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วใครที่ชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มได้นะครับแต่สำหรับผมผมกินเปล่าๆแค่นี้โอเคแล้วอร่อย
ไปต่อกับเมนูผัดไทยเส้นเล็กเครื่องแน่นเส้นเหนียวเนี่ยผัดไทยเข้มข้นแบบไม่ต้องเบิ้ลซอสกลมกล่อมจนอยากจะเบิ้ลไปอีก2จานโคตรอร่อย
อันนี้อร่อยเลยอร่อยมากเครื่องอ่ะมันเข้าไปถึงเส้นด้วยหวานนำแล้วก็เค็มตามมาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
จานสุดท้ายแบบว่าเซฟสุดบอกพ่อค้าจัดเต็มมาเลยกับหมูผัดพริกเผาหอมฟุ้งมาตั้งแต่หน้าร้านหมูนุ่มแทบจะละลายในปากพริกเผาก็หอมหอมรสชาติโคตรจัดจ้านใครสายพริกเผามากินเลยร้านนี้โคตรเด็ด
The best เมนูนี้ใครมาห้ามพลาดหอมพริกเผามากอร่อยเมนูอร่อยเลย
และที่สำคัญร้านนี้ราคาน่ารักกรุบกริบมากเริ่มต้นแค่30 บาทคือให้เยอะจนสงสัยว่าพ่อค้าเขารู้ต้นทุนของตัวเองหรือเปล่าให้เยอะจริงกินโคตรคุ้มแถมให้น้ำแข็งฟรีน้ำดื่มฟรีบริการเกินร้อยยิ่งกว่าร้านหรูบางร้านอีกบอกเลยใครเคยเป็นเด็กนาคประสิทธิ์หรือเป็นชาวสามพรานบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้บรรยากาศแบบนี้กลิ่นอาหารแบบนี้มันคือความทรงจำรสชาติบ้านๆที่ไม่มีร้านไหนแทนได้กินแล้วเหมือนได้ย้อนวัยกลับไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนสมัยมัธยมใครอยากตามก็มาได้เลยนะเลี้ยวโค้งตรงโรงเรียนนาคประสิทธิ์เลยมานิดเดียวร้านอยู่ซ้ายมือเป็นร้านเล็กๆที่มีความทรงจำอันยิ่งใหญ่ใครยังไม่เคยลองรีบมาเลยนะเป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานของชาวสามพรานนครปฐม